สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับที่เข้ามาดู <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ ครับ ดูว่า เขาสเต็ปรถเขาแบบไหนครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยครับคันนี้ เดิมๆโรงงานครับ เดี๋ยวเราพาดูพวกเกียร์พวกเฟืองท้ายกันครับ เกียร์ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับช่วงล่าง เดิมๆครับ เพิ่มเติม นิดหน่อย นี่ครับแหนบไม่หนามากครับ แหนบก็ประมาณ ห้าตัวหกตัวครับ แหนบช่วยก็สี่ตัว แค่นี้ก็ไม่หักแล้วครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ หัวดุม กระบะก็เป็นกระบะสามมิตรครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาดูบั้นท้ายนะครับ บั้นท้ายก็จะประมาณนี้ครับ โอ้โห หลังจากจอดหลายวันครับ กระบะขึ้นสนิมเลยอะ ฝนตกไม่หยุดเลยอะ ตกจัง ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เดิมๆครับ อยู่ในช่วงประกันครับ แตะเขาไม่ได้เลย ก็อาจจะมีเพิ่ม ก็น่าจะเป็นบางฝุ่น บางฝุ่นนะครับ ไม่งั้นอายสาวแน่เลยอะ ครับ เดี๋ยวเราพาดูเครื่องกัน เดี๋ยวขอตัวยกหัวสักครู่นะครับ มือเดียวด้วย สักครู่นะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวจะกู้ครับ ขอตัววางมือถือก่อนนะครับ โอเคครับผม นี่ครับ ระบบเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องสี่สูบครับ คอมเร็วครับ โอ้ ขี้นกอาจจะเยอะหน่อยจอดนานครับ จอดได้ประมาณอาทิตย์นึงนะครับ ฝน ฝนตก เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งเทอร์โบครับ โบลูกขนาดไหน <coughs> นี่ครับระบบ อินเตอร์คูลเลอร์ ครับก็จะมีแต่ แต่ไม่รู้ครับทำไมเขาเอากล่องไฟไว้ข้างล่าง มันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่าครับพอใช้ไปนานๆ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับไม่ได้ล้างเลยครับ ก็จะมีใส่แต่ครับ อืมเอาไว้แซวสาว ไม่มีนี่สาวไม่กรี๊ด ก็ไม่ตกใจครับแต่เดิมไม่ดัง ครับเดี๋ยวเราเอาหัวลงกันครับ หัวลงดูเดี๋ยวพาดูในเก่งครับ ทับหัวซะด้วย นี่ครับการเปิดหัวก็ไม่มีอะไรมากครับรุ่นนี้ ดึงนี่ครับ ดึงนี่แล้วก็เอาดำนี่ดึงลงครับ แล้วก็ดึงนี่ครับตอนยกหัวขึ้น ก็ตัวนี้ไม่มีที่ล็อกนะครับ ครับเดี๋ยวเราพาดูในเก่งฝั่งนี้ เปิดเอากุญแจนะครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยครับรีวิวสามคันเลยครับ ครับกันในเก่งก็จะประมาณนี้ครับไม่ได้เช็ดเลย ก็รถใหม่เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับรถใหม่ แม็กทอครับ อันนี้ทำเบาะมาแล้วครับนี่ เบาะต่ำครับเบาะโหลด นะครับ เบาะโหลดครับ นั่งสบายไปเลยอ่ะ ในเก่งน่าจะไม่มีอะไรเอ้ารอใครมานั่งปรับพวงมาลัยอีกนู่นนี่ นี่ครับเดี๋ยวพาฟังเสียง เสียงรถเดิมๆไม่มีอะไรมาก ไม่มีเลยครับ ก็ปกติ แต่ดูหน้าเรือนไม้ครับเขาสวยดีนะ ก็เดิมๆครับวันนี้ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราพาไปดู ฮีโน่ครับประกอบนอก กับอีซูนี้ รีวิวแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูฮีโน่ นี่เราก็จะแต่งประมาณนี้ครับ ก็จะมีแก๊ปมีกระจกนาซาหลังเต่าแล้วก็ ไฟข้างบนครับ ปัตตาเน่นิดหน่อย เดี๋ยวพาดูแหนบครับ นี่แหนบนอกไม่รู้ทำไมมันหนาจังอะ นี่ครับ เละจังนะบ้านพื้นบ้านเละมากครับฝนตกทุกวันเลย นี่ครับแหนบก็จะประมาณนี้ครับ แหนบนอก นี่ก็จะเป็นกระทะเลสครับกระทะชุบ ต้องหมั่นรักษาครับ นี่ก็จะเป็นเกียร์ น่าจะเป็นเกียร์เดิมติดรถครับ นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากครับกระบะแต่กระบะคันนี้น่าจะน้อยกว่าสามเมตรครับ สามเมตรหกสิบ เดี๋ยวไม่รู้ว่ากุญแจอยู่หรือเปล่า โอ้อยู่ครับ คันนี้ก็จะมี เขาน่าจะปลดคันเร่งมาหน่อยนึงครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ฟังครับ เสียงอะไรอ่ะ คันนี้ก็ มี น่าจะทำมาแล้วครับน่าจะแมปมาอยู่ ถ้าไม่แมปนี่ขึ้นไม่ไหวครับ ถ้าเร่งไฟฟ้ามันต้องแมปครับ เดี๋ยวสองร้อยสิบจะไปแมปอยู่ครับ นี่ครับโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ เขียวมะนาว ครับ นี่เดี๋ยวพาเราพาไปดูคุณปู่กันครับ คุณปู่ โบอินเตอร์ครับทำเองครับบายช่างบาสครับ เดี๋ยวเราพาดูเทอร์โบกัน นี่ครับระบบ ระบบเทอร์โบก็จะประมาณนี้ครับ คันนี้ไม่ได้ใส่เกียร์ตัดนะครับนี่ ดูบูทเอาครับ นี่ครับระบบ เต็มอะระบบเต็มระบบเลย ครับเดี๋ยวเราพาฟังเสียง เบิ้ล <laughs> ห้ามเบิ้ลเกินครับเดี๋ยวพังแน่โบ ปลายท่อก็จะเป็นเลสทั้งเส้นครับ ท่อไอเสีย นี่ครับ ข้างหลังก็ไปนะครับ แต่ดูแหนบครับนี่ แหนบเป็นตับอ่ะ ก็จะมีปลายท่อฮะครับปลายฮะ เมื่อก่อนคันนี้วิ่งอยู่แถวกรุงเทพครับ มาอยู่ บ้านน้ำเมาก็ได้สองสามปีแล้วครับผม <coughs> นี่ครับเดี๋ยวผมพาฟังเสียง นี่รถวัยรุ่น ในเก๋งก็จะประมาณนี้ครับ ออกงานครับคันนี้ เดี๋ยวเราพาฟังเสียงครับ รู้ว่าตาติดหรือเปล่าจอหนา จะประมาณนี้ครับ โอ้โหของ นี่ครับเดี๋ยวพาฟังเสียงครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้ครับเสียง เป็นไงครับ นี่ก็จะเป็นระบบเดินเองทุกอย่างครับ กองเลดท่อเลดครับ เครื่องก็เป็นหก บี จี ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบูธว่าบูธขึ้นไหม บูธไม่ขึ้นครับวันนี้ พอครับพอครับเดี๋ยว เทอร์โบขาดครับ โอเคครับเดี๋ยว ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ถ้าอยากให้ รีวิวอะไรเพิ่มเติมก็ บอกได้ครับผม นี่ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ